สบายดี สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีเนาะ อ่า เอฟ ซี ที่อยู่ America อ่า คือตอนนี้กะทีมงานลูกเขยใส่มองกะ กำลังอ่ามาสัมภาษณ์เนาะสัมภาษณ์เอกสารวีซ่า แม่นผ่านเบิดทุกอย่างเนาะท่านผู้ชม ไป America แม่นวันที่สิบอืม เอฟ ซี ที่อยู่ America แม่นเจอกันเนาะ สำหรับใครที่อยู่ America คอนเสิร์ตหลักๆของลูกเขยใส่มองก็เป็นวันที่อ่าสิบแปด สิบเก้า สิบแปด เออน่าจะวันที่สิบแปดเพราะว่าสิบเก้าค่ะก็มีศิลปินหลายอย่างเนาะบ่ว่าจะเป็นอ่าสิงโตนำโชค วี เค แอล อะไรก็ นักร้อง จาก America หรือว่า ศิลปินที่มีชื่อเสียงหลายๆคนก็ได้ไปเนาะงานตัวนี้ อืมอันนี้ก็เป็นงานแรกของลูกเขยใส่มองเนาะก็ดีใจแฮงตอนนี้ก็มาแต่สัมภาษณ์เนาะทำอิฐว่าสิถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งอยู่ตอนสัมภาษณ์แต่ว่า แต่ว่าเขาบ่ให้ถ่ายอืมกำลังจกโทรศัพท์มาบ่ทันถ่ายซ้ำนะจกโทรศัพท์มาเขาก็เอ้า ห้ามถ่ายนั่นนี่สิมายึดโทรศัพท์เมื่อกี้นี่แต่ว่าเขาบ่ได้ถ่ายแต่แต่ว่ากำลังจกมาอืมเขา เฮ็ดหน้าที่เขานั่นนี่ ก็สัมภาษณ์สัมภาษณ์ทำอีกกะแต่ละคนก็พากันตื่นเต้นคิดว่ามันสิยากนั่นนี่ แต่ความจริงแล้วการสัมภาษณ์ไป America กะก็บ่ยากเนาะ เพอมันมีล่ามล่ามแปลเขาถามกะบ่หลายปานใด ถามว่าเออ เจ้า สิไปเฮ็ดหยังอยู่ America เขาก็ตอบตามความจริงเนาะไปคอนเสิร์ตนั่นนี่ก็ตอบตามความจริงไป ก็คือผ่านมีแต่ท่าไปเอาวีซ่า แล้วก็วันที่สิบแม่นเดินทางไป America ก็บ่ฮู้นะว่า ไป America นี่เขา เดินทางจากไสไปหาไสก่อนอืมได้ยินข่าวว่าต่อยนต์บ่ บินจากลาวไปลงเกาหลีออกจากเกาหลีจึงไป America ขี่ยนต์ประมาณยี่สิบชั่วโมงอืมอันนี้ก็ยาก เพราะว่าบ่เคยขี่ยนต์โดนปานนี้ อืม อันนี้ก็เป็นงานแรกของลูกเขยใส่มองเนาะแต่ว่ามันก็มีหลายหลายคนเนาะคนลาวเป็นฮ้านเป็นฮ้านนั่นนี่อยู่ America ติดต่อมาก็หลายว่าให้เราไปทัวร์คอนเสิร์ตนั่นนี่ สำหรับใครที่ มีฮ้านมีโฮงอยู่ America อยากติดต่อลูกเขยใส่มองก็สามารถติดต่อมาได้เนาะอืม สิได้ไป America เนาะ go inter อันนี้ก็บ่คิดบ่ฝันเนาะว่าสิได้ไป America ปกติไปทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ไทยก็หรูหราดีใจแฮงอะเนาะ อันนี้ก็ได้ ไป America ก็ดีใจ ดีใจแน่ตื่นเต้นแน่คิดฮอดลูกคิดฮอดเมียแน่อืมเพราะต้องจากกันขั้นต่ำนี่ไปก็ประมาณ อยู่ก็ประมาณเดือนหนึ่งต่ำสุดเดือนหนึ่ง อยู่เดือนหนึ่งต่ำสุด มันเผลอๆกะคันมีงานนั่นนี่แน่กะ ได้อยู่เดือนกว่านั้น อันนี้ก็บ่เคยไปจักเทื่อเนาะ ตอนนี้ก็กำลังขับรถออกจากอ่า กงสุลออกจากสัมภาษณ์ก็กำลังจะกลับห้อง เดินทางมาจากปากเซ ปากเซแล้วก็ อ่า มีลูกมีเมียมานำครบสุดอืม เพราะว่าเดี๋ยวก็บ่ได้เห็นกันแหละก็เลยแบบมานำกันนั่นนี่ตลอด เจอกันเด้อ เอฟ ซี America ช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยถ่ายคลิปเนาะส่วนหลายแม่นจะถ่ายลงช่องเมียนั่นนี่เพราะว่ามันมันจักจะได้มันมันบ่ว่างแน่แล้วก็นั่นนี่แน่ก็เลยถ่ายลงแต่ช่องแม่น้องนิต้าเนาะสำหรับใครที่อยากเบิ่งคลิปบิ๊กใหญ่ก็ฝากไปติดตามช่องนั้นหลายๆเด้อเออเพราะว่าส่วนหลายมันจะลงคลิปช่องนั้นนะแต่ว่าไป America นี่ถ้าเบิ่งเนาะจะถ่ายแบบ vlog ลงทุกมื้อให้ทุกคนเบิ่งอืมได้ยินว่าเราสิพาไปเที่ยวหลายบ่อนเพราะว่าคอนเสิร์ตสองมื้อคันบ่มีงานก็เที่ยวเป็นเดือนพู้นแหละไปอ่าอิหยังก็เขาเอิ้นว่าดิสนีย์แล้วก็โอ้ยหลายบ่อนพาไปนั่นไปนี่ไปทะลอกทะเลหอไอฟอกไอเฟลอืมอันนี้ก็บ่ฮู้ว่าเราต้องเตรียมเงินไปเท่าใดจังพอว่าค่าครองชีพเนี่ยมันแพงนะเขาว่าค่าครองชีพมันแพงเฮากับขั้นต่ำนี่ต้องถือเงินไปละประมาณ สี่ห้าพันเหรียญเดี๋ยวนี้สี่ห้าพันเหรียญพันเหรียญมันก็ล้านเจ็ดล้านแปดเบิ่งคือว่าหน่อยสี่ห้าพันเหรียญห้าพันเหรียญคือว่าเอ้ยหน่อยห้าพันหนึ่งบ่แต่ว่ามาตีเป็นเงินกีบมันก็ห้าพันมันก็เท่าใดว่าห้าพันสองห้าห้าสองห้าหนึ่งห้าหกสิบสามสิบห้าสิบเก้าห้าห้าหกสามสิบห้าพันเหรียญมันถือเท่าใดวะห้าพันเหรียญก็เกือบเกือบอยากว่าร้อยล้านอืมเกือบจะว่าร้อยล้านห้าพันเหรียญเดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศนั่นนี่มาเก็บมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนเนาะถ้าใครอยู่ America อยากมาหลินน้ำนั่นนี่แมนติดต่อมาโดยตรงมาหาหลินน้ำได้อืม เอฟ ซี ที่อยู่ America คือมีช่วงหนึ่งอ่ะโอ้ เอฟ ซี America แบบหลายแห้งเนาะคนลาวที่ไปอยู่ต่างประเทศหลายแห้งก็ดีอหลีเพิ่นก็ดีอหลี เอฟ ซี America คือช่วงโควิดนั่นนี่เพิ่นก็แบบเห็นเฮาแบบบ่ได้ค่อยถ่ายคลิปเห็นเฮาแบบบ่ค่อยมีงานนั่นนี่เพิ่นก็ฝากเงินมาให้ผู้ละห้าร้อยผู้ละพันเหรียญนั่นนี่อืมก็พอได้ใช้นำก็เป็นเครื่องฝากเครื่องฝากก็ลาวซัพพลายอ้ายสลองเนาะเฮาไปในนามนี่แม่ไปในนามลาวซัพพลายของอ้ายสลองเนาะไปก็มีหลายคนนะได้ไปทำอิฐว่าจะไปหลายคนกว่านี้มีเทศจำปาสักมีอ่าแก๊งสายลมนั่นนี่ได้ไปหลายแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันน่าจะได้ไปปีต่อไปนะแก๊งนี่ปีนี้แม่นหลักๆแม่นลูกเขยใส่มองนะได้ไปมีสิบคนเนาะนักห้องฝั่งลาวที่ได้ไปก็มีอ่า เอ็ม ดี แล้วก็มีโอ้ย เอ็ม ดี แล้วก็ไผว่าอีกผู้ผู้หนึ่งบ่จื่อชื่อมีนัดดาวทินลำพรซามิโอ โสภณา กูด เจมส์ บิ๊กใหญ่ เก้าคนนักฮ้องได้ไป เก้าคนแล้วก็มีล่ามคนหนึ่ง อืม มีไกด์คนหนึ่งพาไป อันนี้บ่ฮู้อีโหน่อีเหน่อีสังเว้าอังกฤษก็บ่เป็น yes no okay ก็น่าจะบ่เป็นหยังเนาะ เพราะว่าเฮาไปหั้นมันเป็น อ่า อิหยังก็เขาเอิ้นว่า ไป อิหยังวะ แคลิฟอร์เนีย อืม แคลิฟอร์เนียโนโค ตามเขาว่า มันเป็น อ่า ส่วนหลายจะแม่นคนลาวอยู่หลายนะ อยู่นะเขตนะ ไปนี่สามารถเว้าลาวได้ปกตินั่นนี่เลย ตามที่เพิ่นบอกมา บ่จำเป็นต้องเว้าอังกฤษนั่นนี่ก็ได้ อืม เพราะว่าอยู่นะมันมีสมาคมคนลาวแล้วก็คนลาวหลาย คนลาวแบบนิยมเขามักฟังเพลงลาวหั้นนะ เขาก็เลยแบบจ้างลูกเขยใส่มองไป ไปเล่นงานเฟส เป็นงานเฟสที่ มันเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดที่ลูกเขยใส่มองได้ไปเลยก็เป็น อ่า การทัวร์คอนเสิร์ตที่ไกลที่สุดของลูกเขยใส่มองได้ไปเนาะ อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใด เสียดายอย่างเดียวก็คือ อ่า เฮาบ่ได้ไปเล่นเต็มวงเนาะ เนื่องจากว่าเฮาเอานักดนตรีเจ็ดแปดคนหั้นมันไปบ่ได้ เพราะว่าค่าแล่นเอกสารวีซ่านี่ มันตกอยู่สิบกว่าล้าน สิบเจ็ดสิบแปดล้าน เฉพาะค่าเอกสารบ่รวมค่า ค่ายนต์ ค่าที่พักนั่นนี่ แต่ว่าเพิ่นก็ อ่า ทางลาวซัพพลายทางอ้ายฉลองเราก็เป็นคนรับผิดชอบเบิดทุกอย่าง อืม อันนี้ก็ขอบใจอ้ายฉลองเนาะที่แบบเปิดโอกาส อืม ให้ลูกเขยใส่มองได้ไป เดี๋ยวเฮาสิอันนี้เนาะ อันนี้มาอัดคลิปบอกทุกคนซื่อๆเนาะว่าได้ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม ย่านว่า เอฟ ซี America แบบบ่มั่นใจนะว่าเออได้ไปแท้บ่บ่ได้ไปแท้บ่ อันนี้มายืนยันเนาะได้ไปแท้วันที่สิบเดือนสาม วันที่สิบเดือนสามแม่นเดินทาง วันที่สิบเดือนสามแม่นเดินทาง ประมาณ อ่า มื้อหนึ่งก็น่าจะฮอดเนาะ America America อยู่แคลิฟอร์เนีย อืม สำหรับใครที่อยู่แคลิฟอร์เนียอยู่เขตนั่นนั่นนี่ก็มาทักทายสบายดีได้ หรือว่าคอมเมนต์อยู่ตัวนี้ได้ คอมเมนต์อยู่ในคลิปนี้ได้นะว่าเออข้อยเป็น เอฟ ซี แคลิฟอร์เนียนั่นนี่เจอกันเด้อนั่นนี่ มาหาได้เนาะ เดี๋ยวสิแจ้งสถานที่ว่าทีมงานลูกเขยใส่มองพักอยู่ไสสำหรับใครที่แบบอยู่นั่นนะ ที่บางคนที่อยู่แคลิฟอร์เนียเนี่ยฟังภาษาลาวเข้าใจ เว้าฟังเข้าใจเว้าได้ แต่ว่าอ่านเขียนบ่ได้ พิมพ์นั่นนี่บ่ได้ อืม คลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้เนาะ อันนี้ฝากถึง เอฟ ซี America โดยเฉพาะเนาะว่าเจอกันแท้เนาะ วันที่สิบแปด วันที่สิบแปด อยู่แคลิฟอร์เนียเจอกันเด้อ บ๊ายบายเด้อจ้า